สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินา ขันทองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์จันทวงศ์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของวัดวังสำเภาล่ม
วันนี้
และหมู่บ้านวังสำเภาล่มกันนะครับ เรามาฟังกันเล
ชมกันเล ย
ย
เพราะพื้นที่เนี้ยประวัติเดิมอ่ะ ก็คือตั้งแต่สมัย สองพัน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกปี ก็คือเท่ากับกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือที่วัดพระแก้ว อายุจะเท่ากัน สมัยก่อนแถวเนี้ยมันยังไม่เป็นแบบนี้นะ รุ่นหนูก็น่าจะ สามภพแล้วแหละเกิดหลายรอบแล้วนะ แต่ก่อนเคยดูเรื่องนี้ป่ะแม่นาค
เคยค่ะ
นั่นแหละ ตอนนี้ก็จะคล้ายๆกัน เมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ย นะ ตั้งแต่รู้จักใครรู้จักสามชุกบ้างยกมือขึ้นอ่าตั้งแต่สามชุกลงมาจนถึงแถวเนี้ย จะมีต้นยางต้นยางหมดเลยนะแถวเนี้ยจะเป็นต้นยางหมดแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีถนนหรอกนะแล้วก็ใช้เรือเป็นหลัก อ่าเริ่มต้นตั้งแต่ ประวัติของวัดสามพระลมอ่ะจะเปลี่ยนมาตามเรื่อยๆตาม ตามยุคตามสมัยของชาวบ้านแต่ละอย่างนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยอันนี้จะมีต้นยางเยอะ อ่าแล้วก็แม่น้ำอ่ะก็จะไหลเชี่ยว พอแม่น้ำไหลเชี่ยวเนี่ย สมัยนั้นน่ะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็ยังชาวบ้านก็ยังไม่ได้เยอะมาก พอชาวบ้านไม่เยอะมากเนี่ยตอนนี้ก็จะมีต้นยางมั่งเลี้ยงเลี้ยงควายตรงแถวนู้นก็จะเลี้ยงควายเพราะเป็นที่พอแคบ นะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ยต้นยางมีปุ๊บเสร็จเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยรู้จักนกแร้งป่ะ
รู้จักค่ะ
นั่นแหละ แถวเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าโคกอีแร้งก่อน อ่า แล้วชาวบ้าน จะไปไหนมาไหนอ่ะหรือว่าจะไปทำที่อะไรต่างๆก็จะลำบากใช่ไหมล่ะเขาก็เลย กันก็เลยสร้างวัดต้นยางแถวเอ้ยต้นยางแถวนี้ต้นใหญ่มากเลยต้นเยอะนกแร้งก็เยอะ พอชาวบ้านปั๊บเขาก็เริ่มต้นตัดต้นยางเนี่ยมาสร้างบ้านเรือนก่อน นะ แล้วก็รวบรวมกันมาสร้างวัดสมัยก่อนวัดเนี่ยจะไม่ได้เป็นปูน จะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่ อ่าพอตัดไม้ไปเรื่อยๆเห็นป่ะตัดไม้ไปไปเรื่อยๆเนี่ยนกแร้งก็ไม่มีที่เกาะที่กิน อาหารทุกอย่างก็จะร่อยหรอลงไป นกแร้งก็บินหายไป อ่า เขาก็เลยเรียกณตอนนั้นนะเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าตอนนี้เรียกว่า วัด วัดโคกอีแหลง โคกก็คือเนินนั่นแหละ เนินเกิดจากว่าพอแม่น้ำอ่ะ มันเบี่ยงใช่ไหมดินฝั่งที่อยู่ตรงข้ามจะลดลง แล้วก็จะมาทับถมกัน พอทับถมก็มาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นโคก อ่าก็จะมีต้นยางเสร็จใช่ไหมล่ะ พอชาวบ้านเริ่มมามากขึ้นนะ อ่าพอเริ่มมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมชาวบ้านก็เริ่มตัดต้นยางไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็มีการค้าแล้วการค้านี่สมัยก่อนเนี่ย เริ่มแรกก็คือสมัยปลายรัชกาลที่สี่ ต้นรัชกาลที่ห้า เริ่มมีการค้าขายแต่จริงๆอะค้าขายอะมันเริ่มตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ อ่าใช่ไหม พระเจ้าใครดูใครใครเคยดูหนังเรื่องพระนเรศวร รู้หมดไหมอ่านั่นแหละครับตั้งแต่พระนเรศวรมาแล้วก็เริ่มมีการค้าขายขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะชาวจีนเนี่ยก็ได้มาค้าขาย นะอยุธยาสุพรรณก็ไม่ไกลกันมาก แล้วแม่น้ำเนี่ย ชาวบ้านจะเรียกตามเมือง อ่าจริงๆอาจจะเรียกแม่น้ำท่าจีน ก็ได้ เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรีก็ได้ นะครับผม คนอยู่สุพรรณก็เรียกแม่น้ำสุพรรณ อ่าคนอยู่นครชัยศรีก็เรียกแม่น้ำนครชัยศรีแต่เป็นแม่น้ำเดียวกันหมด เข้าใจไหมเพราะชาวบ้านเมื่อก่อนนะการติดต่อสื่อสารนะไม่มีไลน์ไม่มีมือถือไม่มีเข้าใจไหมครับ กว่าจะติดต่อหากันยากกว่าจะไปเมืองกว่าจะไปจังหวัดเนี่ยมันใช้เวลาหลายวัน ปุ๊บเสร็จเนี่ย ก็จะมีเรือสำเภาล่ม มาขายเกลือ ขายโอ่งขายอะไรต่างๆเนี่ย เขาเลย แล้วก็ สำเภาอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยพอมาแถวเนี้ยมันจะเป็นสำเภาเล็ก
ค่ะ
เขาจะเลยเรียกว่าตะเภา ตะเภาก่อนนะอ่ายังไม่ถึงสำเภาแล้วถ้าเป็นสำเภาเนี่ยจะเป็นเรือใหญ่ เคยรู้จักปะ
รู้จักค่ะ
แต่ไม่มีเครื่องนะสมัยก่อนจะมีคันท้ายอ่ะวิ่งปั๊บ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 ไปเรื่อยๆนั่นแหละพอมาพาดที่ไหนก็มาที่นั่น แล้วตรงเนี้ยมันเชี่ยว ใช่ไหมพอมันเชี่ยวมากเนี่ย เรือตะเภาอ่ะ มันจะล่มง่าย นะเพราะแม่น้ำมันจะคดเคี้ยวนะเราจะล่มง่ายพอล่มเสร็จเนี่ย ชาวบ้านก็เลยมองเห็นก็เลยอ๋อเรียกติดปากแล้วเปลี่ยนแล้วโคอีแดงเปลี่ยนแล้ว มาเป็นวัดตะเภาล่มใช่ไหม วัดตะเภาล่มพูดเพี้ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมพอเขาเห็นเรือใหญ่ๆใช่ไหมก็เลยเรียกสำเภา ก็กลายมาเป็นวัดสำเภาล่ม วัดหมู่บ้านและโรงเรียน จะเจริญก้าวหน้าพร้อมเกิดอย่างแรกเลยเกิดจากหมู่บ้าน หมู่บ้านสำเภาล่ม ชาวบ้านศรัทธา ก็เลยสร้างวัดใช่ไหม วัดคือโรงเรียนแห่งแรกในสมัยก่อน พอวัดเสร็จก็มาสร้างโรงเรียนใช่ไหม การพัฒนามาเรื่อยๆ จน เริ่มมาเป็นณปัจจุบันแต่ก่อนที่จะเป็นปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่สมัยนั้นน่ะ หลวงพ่อหน้าปกอ่ะยังไม่มีนะ ยังไม่มี มีเจ้าวาดองค์แรกแต่ก็ ทาง รุ่นเก่าๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะอ่า ก็ได้ มีข่าวมาจากญาติพี่น้อง นะ ว่าที่วัดกู่บัวอำเภอเมืองสุพรรณ กุที่กุฏิแตก มีหลวงพ่อนาคปกเยอะมาก หลวงพ่อนาคปกเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อ เอ่อหินทรายสมัยลพบุรีลพบุรีตอนต้น ลพบุรีมีอะไรบ้าง มีอะไร มีลิงอ่าลพบุรีมีลิง ลพบุรีตอนต้นตอนกลางตอนปลายก็จะแยกกันไป สมัยนั้นก็จะนิยมหลวงพ่อนาคปกเยอะกว่า แล้วพอมาพอกุฏิแตกเสร็จเนี่ย ทางญาติพี่น้องเนี่ย ก็ได้มาบอกว่าเออเนี่ย กุฏิเนี่ย แตกใช่ไหมล่ะ หรือเจดีย์แตกเหมือนกันการบูรณะเหมือนกัน เจ้าวาดสมัยก่อนเนี่ยก็จะเอาพระเนี่ยเก็บซ่อนไว้ ใช่ไหมพอแตกเมื่อไหร่ปุ๊บเสร็จขึ้นมาก็จะ ขุด เจอปุ๊บเสร็จเนี่ย ชาวบ้านกับเจ้าวาด ก็ปรึกษาหารือกัน และรวมตัวกันแล้วก็ไปขอหลวงพ่อ พระนาคปกขึ้นมานะครับผม แล้วต่อมาเนี่ย ตอนเนี้ยยังไม่ได้สร้างเป็นไม้นะ ยังไม่มีอะไรเลยตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย นึกสภาพหลับตาแบบไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ยังเป็นทุ่งนาเนี่ยที่หนูๆเหยียบอยู่เนี่ย ยังเป็นทุ่งนายังเป็น ต้นยางไม่มีแล้วหมดแล้ว ตัดหมดแล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็มาเจ้าวัดที่สอง พระอธิการเพชร พระอธิการเพชรก็ อัญเชิญมาเสร็จเรียบร้อยเสร็จ แล้วช่วงนั้นก็มีข่าว ว่าจะมีโจรเนี่ย จะมาขโมย เห็นไหมครับ พระอธิการเพชรก็กลัวเพราะประตูก็ไม่มี อ่านะวิหารก็ไม่มี อ่าอ่ะอธิบายคำว่าวิหาร วิหารกับโบสถ์แตกต่างกันยังไงรู้เปล่า อ่าไม่รู้อ่า วิหารเนี่ยจะไม่มีรูปนิมิต นะ แต่โบสถ์จะมีรูปนิมิตเอาคิดเราคิดแค่นี้พอพอยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยหลวงพ่อพระนาคปกก็ตั้งอย่างนี้ก่อน ใช่ไหมนะครับผม แล้วเขาก็พระอธิการเพชรเขากลัวหาย เขาก็เลยนิมนต์เก็บไว้ที่กุฏิ จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะ จนมาถึง เจ้าวาดรูปที่สี่พระอาจารย์จุน พระอาจารย์จุนก็เริ่มสร้างแล้วแต่เป็นวิหารไม้อยู่ พอเป็นวิหารไม้เนี่ย เขาก็กลัวอีก นะ ก็เก็บ เก็บไป พอมาถึง เจ้าวาดรูปที่ห้า นะก็คือ พระมหาสิงห์ มหาสิงห์เนี่ยก็เลยเริ่มสร้างแล้ว นะ เริ่มสร้างครอบคลุมอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จ ก็มาถึงเจ้าวาดรูปที่ห้าคือมหาไพโรจน์ มหาไพโรจน์เนี่ยก็สร้างประตูแต่ประตูตอนแรกตรงข้างหน้ายังไม่มีนะครับ อ่าตอนนั้นก็ยังเป็นปูนผสมไม้อยู่ ก็สร้างซ้ายขวา กันขโมย อ่า พอสร้างกันขโมยเสร็จปุ๊บเสร็จ มหาไพโรจน์ก็สึก นะครับผม แล้วก็ พระครู พยมก็คือพระอาจารย์จักรนะครับผมก็เลยมาบูรณะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็สร้างประตูนี้ขึ้นมาอีกประตูหนึ่งเป็นประตูที่สาม แต่แยกก่อนนะเมื่อก่อนนะมีแค่สองประตู นะสองประตูมหาไพโรจน์สร้างซ้ายขวา ข้างหน้ายังไม่มี อ่าพอ อาจารย์จักร มาปุ๊บก็สร้าง สร้างแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ วัดก็เริ่มค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆมาจนถึงณปัจจุบันนี้ นะครับผมใครมีสงสัยมั้ย เพราะตอนนั้นหนูยังเด็กๆอยู่ไม่ใช่หรอ ใช่ไหมอืม
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ไปชมประวัติความเป็นมาของวัดวังสำพะล่ม
และหมู่บ้านวังสำเภาล่มแล้ว และหมู่บ้านของเพื่อนๆล่ะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อย่าลืมมาสู่ๆกันฟังนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย